วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูลูกพีชไดร์ทกอล์ฟครับ ไปไหนนะ นู่นครับ ไปนู่นแล้วร้อยไปที่ห้าสิบหลาครับ อ่าดูไหมครับดูการโชว์วงสวิงของเธอครับ อนาคตโปรธีริศรายืนยาวครับโปรครับโปร ดูโปรจะตีให้ดูนะครับ ดูการจับไม้การวางไม้ ดูวงสวิงของเธอครับ นี่ครับเป็นยังไงล่ะครับ ตีวันเดียวนะครับ โดยโปรกี้ครับ โปรกี้เป็นคนสอนให้นะครับ โปรกี้ครับเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรพีชนะครับโปรพีช ก็ต่อไปก็จำชื่อคนนี้เอาไว้ครับ ในอนาคตเธอจะ โลดแล่นอยู่บน นี่ครับโด่งไปนู่นแล้วครับ เห็นไหมครับ อ่า ตรงที่ร้อยห้าสิบหลาจะไม่มีลูกของเธอนะครับ จะตกอยู่แถวๆนี้นะครับ อ่ะย้อนกลับมาดูใหม่ครับ อ่ะ โปรธีริศรายืนยาวครับ เป็นโปรกอล์ฟมือหนึ่งของประเทศลาวนะครับ <laughs> อ่าเลยครับ ตีดีครับ นี่ครับไปแล้วครับ ลูกเลียดพื้นไปเรื่อยๆครับ เจอหญ้าหวายหยุดอยู่กับที่ครับ อ่าเธอเธอก็ดูลูกดีๆหน่อยสิ พาร์ตี้ถอยออกมาลูกถอยออกมา อ่า
ติงตัง
นี่ครับ หน้าเธออย่าไวลูกพีชหน้าเธอหันหนีลูกไง แล้วจริงนี่มีหลักฐานนะเนี่ย เธอก็จ้องลูกดีๆ เข่าล็อกให้มันอยู่ เธอจะยืดเข่าด้วยยืดเข่ามันก็ตีไม่โดน
ไม่นะ นะนะ
นี่นะครับ
ติงตัง
ไปแล้วครับ
แม่แม่
โอ้โหครับ ก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้แหละครับ
พีระมิดพีระมิดพีระมิด ส่วนหนูทำพีระมิด
เมื่อกี้ตีไกลไม่ไกลครับวิ่งไปเก็บรูปมาแป๊บเดียวครับ <laughs> อ่ะดูต่อครับดูต่อครับโปรพีชโปรพีชเราไปดูใกล้ๆครับ การวงสวิงของเธอครับ นี่ครับสวิงโชว์ก่อนครับ เอาจริงนะครับมาทำไม่ดีทำไม่ดี จดหมายนะครับ จะเอาจริงครับเที่ยวนี้ครับ จะคิดว่าไกลไม่ไกลถึงห้าสิบไหมนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ กระเด้งกระดอนไปนู่นนะครับมา โอเคครับ มาดูเด็กๆตีกอล์ฟครับ สร้างแรงบันดาลใจให้เขานะครับ ก็มาที่สนามไดร์ทกอล์ฟกองบินยี่สิบเอ็ดนะครับ อาอาชีพนี้เราห่างเหินมานานครับ อ่าสวิงลมไปหนึ่งรอบครับ เอาจริงครับปังไปแล้วครับ นี่ครับ อยู่แถวนี้ครับ กองจุนพูนแล้วครับ โอเคครับ